การก่อสร้างรถไฟฟ้าหน้าเซ็นทรัลนะครับ อันนี้ ก่อสร้างเสา เสร็จเยอะแล้วนะครับ อันนี้อยู่หน้าเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ นี่คือหน้าเซ็นทรัลลาดพร้าวเลยนะครับ ข้างหน้าเซ็นทรัลลาดพร้าว แล้วก็บรรยากาศ ที่เขากำลังก่อสร้าง รถไฟฟ้ากันนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูบรรยากาศ ริมถนน ลาดพร้าวนะครับ มีส้มตำขายด้วย ข้างหน้านี้เสาทำได้เยอะแล้วนะครับ ตรงนี้เสา ตรงใกล้ๆกับแยกลาดพร้าวนะครับ ข้างหน้านี่คือห้าแยกลาดพร้าว สร้างได้เยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดู ข้างหน้ากัน ว่าจะเป็นยังไง